อ่าก่อนอื่นต้องขอสวัสดีเพื่อนๆชาว เอส ซี กันด้วยนะครับผม อ่าวันนี้หลังจากที่ผมไปแอบฟาร์มมานะ ตอนนี้เลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบสองแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ เพื่อนๆคงสงสัยว่า เซตฟรีที่เขาแจกนะ กับถ้าเราแตกเซตนะ อันไหน damage จะแรงกว่ากันแล้วสามารถต่อยอดไปของชิ้นอื่นๆได้นะครับนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเบื้องต้นให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองกับธาตุศักดิ์สิทธิ์เนาะให้ดูนะครับนะว่าของฟรีนะครับ ของฟรีเซตนี้นะ เซตนี้นะครับที่ผมใช้ประจำเนาะ เซตฟรีนะครับนะ ตัวนี้ผมจะใส่หมวกเป็นวานาแกนบวกเก้านะครับวานาแกนบวกเก้านะ การ์ดเป็น Repair Robot ธรรมดานะครับ เพิ่ม ความสามารถเพิ่ม เอส พี เนาะฟื้นฟู เอส พี และ เอช พี นะครับนะ อ่าทุกคนคงรู้กันอยู่แล้วเนาะแล้วก็ตัววานาแกนตัวนี้วานาแกนเนี่ย ใช้ดูด เอช พี นะครับ แล้วก็ เอส พี ด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยคือผมเอามา combo กับตัว f e n r i a Chain ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เพิ่งสอยมาใหม่เนาะอ่าแอบแอบสอยมานะครับ ตัวเนี้ยแอบสอยมาเนาะคุณสมบัติก็คือ เอ เอส พี ดี บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลด delay หลังใช้ skill ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญเลยคือ teleport ได้นะ ผมชอบตรงนี้แหละครับเนาะไม่ต้องสลับไปสลับมานะครับ teleport ได้ แล้วก็เมื่อสวมใส่กับวานาแกนเฮม อ่าอัปเกรดตั้งแต่บวกเก้าขึ้นไปนะครับ เพิ่ม damage ทางกายภาพต่อศัตรูทุกประเภท ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ เอ เอส พี ดี อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด delay หลังใช้ skill อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เพิกเฉยต่อการป้องกันกายภาพของศัตรูทุกเผ่าอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ถ้าจะให้ดีกว่านั้นนะ ผมว่านะเพื่อนๆ ต้องให้วานาแกนของเราเนี่ยบวกเป็น สิบเอ็ด เนาะ พอบวกเป็น สิบเอ็ด ปุ๊บเนี่ย มันจะได้นี่แหละครับ เพิ่ม damage กายภาพต่อศัตรูทุกประเภทเนาะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มการลด delay หลังใช้ skill อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เพิกเฉยต่อการป้องกันทางกายภาพอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถ้าบวก สิบเอ็ด เนี่ยจะได้เป็น สี่สิบ เลยนะครับนะ อ่า ตรงนี้จะดีมากเลยนะครับ ถ้าบวก สิบเอ็ด เนาะ ก็ส่วนตาก็จะเป็น New Wave เนาะ อ่า ลด delay หลังใช้ skill สิบเปอร์เซ็นต์ เสื้อเป็น Attacker Booster นะครับนะ เซตฟรีเนาะ การ์ด combo นะครับกับมัฟเนาะ ใช้เป็น Corrupted Relic นะครับ แล้วก็มัฟ มัฟฟรีเนาะ เป็น Relic Card นะครับ อ่า ลดพลังโจมตีจากธาตุ Normal ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ อ่าอาวุธเป็น Double Knight Booting นะครับ เป็นสอง White Knight เนาะตัวนี้ผมใส่สอง White Knight ไว้นะครับ โล่เป็นโล่ธาตุมืดนะครับ ป้องกันธาตุมืดเนาะ เอ เอส พี ดี บวกสองเนาะตีบวกเจ็ดอ่าแล้วก็ใส่การ์ด คาลิเบอร์ไนเทดนะครับนะ ตัวนี้เนาะ combo กับตัว White Knight นะครับนะ เพื่อนๆคงเคยเห็นกันละเนาะรองเท้าเป็นรองเท้าไฟล็อกนะครับนะบวกสิบไฟล็อกอ่าเพิ่ม Max เอช พี และ เอส พี สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็อ่าผมข้ามตรงนี้ไปนะครับนะ ปากนะ ผมยังใช้เป็นเทนกุอยู่นะครับ เพราะว่าอ่าผมไม่มีปากปืนเนาะเดี๋ยวรอปากปืนจากกิจกรรมนี้นะครับเนาะแล้วก็ปากปืนผมจะ off เป็นดูด เอส พี กับ เอช พี นะครับนะ เพื่อความสะดวกในการฟาร์มนะครับ แล้วก็ตัวส่วนตัว Shadow นะ เป็นเซตฟรีทั้งเซตเลยนะครับอ่าตัวนี้ผมจะไม่แตกเซตเนาะแต่ว่ามีแววว่าน่าจะขยับไปเล่นอ่าตัว main set นะครับนะ รองบประมาณแผ่นดินก่อนเนาะอ่าพูดมาเยอะแล้วเรามาดู damage กันนะครับนะ damage ตัวนี้นะผมจะขึ้นของสวมใส่ไว้ให้ตรงนี้นะครับนะ แล้วก็ status ตามนี้นะครับอ่ามาเรามาลอง damage กันเลยนะครับ ตัวนี้ผมจะกดยามืดด้วยนะ ยามืดเนาะแล้วก็ preserve นะครับ เพิ่ม damage จากมีดเนาะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า damage อยู่ที่หนึ่งแสนอ่าหนึ่งแสนเจ็ดอ้าผมลืมเปลี่ยนตรงนี้ครับ เป็นเซตฟรีเนาะตรงนี้อ่าต้องใส่ตัว combo กับประดับเนาะใส่การ์ดหนึ่งปีนะครับอ่าประดับที่มา combo กับมีดนะครับอ่าเริ่มใหม่นะครับ damage อยู่ที่แสนสามแสนสามสองหมื่นหนึ่งแสนสามหมื่นอ่าหนึ่งแสนสามหมื่นสองพันหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันหนึ่งแสนสองนะครับนะอ่าหนึ่งแสนสามหนึ่งแสนสามหนึ่งแสนสองหนึ่งแสนสามอ่าถ้าจะความรัวก็จะประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะ buff AGI ด้วย ตัวนี้ผมจะไม่ buff เนาะเพราะว่าถ้าเราฟาร์มอ่ะเราต้องประหยัดงบประหยัดงบที่สุดเนาะถ้าเราฟาร์มเนาะอ่า damage อยู่ที่หนึ่งแสนสามนะครับ ความรัวก็ประมาณนี้เนาะ เอ เอส พี ดี ที่ทำได้หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับอ่าประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูเซตเสียตังค์กันนะครับ ไม่ใช่เสียตังค์สิ เรียกว่าเสียตังค์เพิ่มแล้วกันเนาะอ่าเสียตังค์เพิ่มนะครับ ก็เริ่มจากมีด นี่นี้แล้วก็รองเท้าเทมเนาะ ประดับอีกข้างหนึ่งผมจะเป็นประดับ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง อ่าตัวประดับ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับนะ ใส่เป็น ข้างซ้ายนะครับ เพิ่ม Attack อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะดูด เอส พี แล้วก็มี Attack Delay อีก สี่ นะครับ Dex สาม แล้วก็ใส่การ์ด Go Scalaba นะครับ ประดับข้างขวาก็เป็น Fenrir Chain เหมือนเดิมนะครับ หมวกก็เป็นวานาแกนบวกเก้าเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นแค่เสื้อเนาะ เสื้อตัวนี้เป็น Living Dead นะครับบวกเก้าแล้วก็ออฟโมดูล Global Delay หนึ่งลูกเนาะ Attack สองลูกนะครับ combo กับมัฟเนาะมัฟเป็น Predict แล้วก็ ออฟเป็นโมดูล Critical นะครับนะ รอ option ไป combo กับปากปืนเนาะแล้วก็ตัว โมดูล speed นะครับนะเหมือนกันนะครับ รอ combo กับปากปืนเนาะแล้วก็ตัวอีกเม็ดนึงผมใส่เป็น Above All เนาะเพื่อความถึกนะครับนะ ลด damage ทางกายภาพและเวทมนต์จากศัตรู ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเมื่อบวกเจ็ดบวกเก้าจะได้อีกอ่าแล้วก็ บวกเก้าจะได้อีกห้านะครับนะบวกเจ็ดจะได้อีกห้าเนาะ อ่าเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ แล้วก็เท้าเป็น Temp Strength นะ Fighting นะครับเจ็ดแล้วก็ตัวนี้เป็น Runaway Magic ไม่เกี่ยวเนาะ อ่าตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ของส่วนอื่นก็เหมือนเดิมนะครับอ่าเรามาดู damage กันครับว่า ตัวนี้กับตัวนั้นอ่า damage จะต่างกันเยอะหรือเปล่านะครับนะของฟรีทั้งตัวกับของเสียเงินเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็น สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เนาะตัวนี้ไม่ต้อง กด Preserve นะครับ อ่าไม่มีผลเนาะไม่มีผลกับมีดนะครับ อ่าอย่าลืมลืมบอกมีดไปแล้วครับเป็น สิบสอง Black Wing นะครับนะ เป็นหนึ่ง White Knight แล้วก็ Fighting เจ็ด Fighting หกนะครับนะ อ่าบวกสิบสองนะครับ ดู damage กันนะครับแล้วก็อย่าลืมกด อ่าธาตุมืดด้วยปึ๊บโอเค ดู damage นะครับ แสนสี่แสนสาม แสนสี่ อ่า damage ใกล้เคียงกันนะครับแรงกว่ากันนิดเดียว แล้วมาดูความรัวครับอ่าความรัวประมาณนี้เนาะ อ่าความรัวประมาณนี้นะครับ โอเค นะความรัวห่างกันนะครับรัวห่างกันเยอะมากแต่ว่า damage ห่างกันนิดเดียวแต่ที่สำคัญเลยก็คือ ตัวของฟรีเนี่ยมันขยับไม่ได้เลยครับมัน fix ทุกส่วน อ่าถ้าขาดชิ้นใดชิ้นหนึ่งไปคือจะไม่แรงเลยนะครับแต่ว่าของ ที่เราขยับขึ้นมาเป็น สิบเจ็ดจุดหนึ่ง สามารถเปลี่ยนประดับเนาะดูดเลือดดูด เอส พี ทำให้เราฟาร์มได้ง่ายยิ่งขึ้นเนาะสบายยิ่งขึ้นนะ อ่าแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับนะ เดี๋ยวผมจะขึ้น damage ไว้ให้ว่าชิ้นไหน damage แรงแค่ไหนนะครับนะอ่าเซตไหน damage แรงแค่ไหนนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะ เดี๋ยวผมจะมา test damage ให้อีก ที่สำคัญเลยตอนนี้ผมกำลังซุ่มทำมีดบวก สิบเอ็ด Fatal Reach อยู่นะ เดี๋ยวทุกคนรอดูนะครับว่า damage มันจะห่างจาก สิบสอง Black Wing ขนาดไหนนะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ผมด้วย สวัสดีครับ